ค่ะคุณผู้ชมค่ะมื้อนี้ค่ะวันพุธวันที่เก้าเมษายนสองห้าหกแปดนะคะ จินตนาลงแนวทางของอาจารย์ต้อยค่ะคุณผู้ชมอาจารย์ต้อยให้มาหลังจากที่เพิ่นพักไปเพิ่นว่าแนวทางบ่เข้าค่ะเพิ่นก็พักไปโดนเติบเนาะค่ะเนาะเป็นเดือนค่ะ มื้อนี้ค่ะวันที่เก้าแล้วเก้าดีสิบดีค่ะอาจารย์ต้อยนำโชค คือเก่าเหมือนเดิมค่ะลาวพัฒนาไปกับมีด้วยกันสามคู่ค่ะคุณผู้ชมไปกลับเป็นหกคู่เนาะบนล่างด้วยค่ะรูดหกตัวเดียวค่ะหกตัวเดียวแล้วก็ เลขติดกับหกมีศูนย์มีแปดมีสองค่ะมือนี้นะคะศูนย์แปดสองแต่ว่าเพิ่นจับให้ อ่า หกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกหกแปดแปดหกค่ะคุณผู้ชม หกสองแปดสองเพิ่นบ่จับค่ะมือนี้มันสิมาตัวใดค่ะคุณผู้ชมวันนี้วันที่เก้าเก้าสิมาบ่ค่ะเพราะว่าวันที่เจ็ดเนาะค่ะ อ่าวันที่เจ็ดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม เจ็ดไม่มาค่ะแต่ว่าหนึ่งกับห้ากับเก้ามาแทนนะคะมื้อนี้วันที่เก้าเก้าจะยั่งอยู่บอค่ะอันนี้วิเคราะห์เอาเด้อค่ะคุณผู้ชมเป็นเพียงแนวทางค่ะลาวพัฒนาวันนี้ค่ะกับอาจารย์ต้อยนะคะเนาะมาเป็นงวดแรกของเดือนนี้นะคะเมษายนค่ะแคปหน้าจอเลยเด้อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าแนวทางของเพิ่นอาจจะเข้าแล้วเพิ่นจังค่อยส่งให้มาเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ปิ้งมาให้แต่เช้าเมื่อวานเนี่ยค่ะเอาขอบคุณหลายๆค่ะอาจารย์ต้อยนะคะ อ่าแล้วต่อไปค่ะ <coughs> จินตนาเมื่อยค่ะคุณผู้ชมมัน จะเป็นจังไดมันเป็นเมื่อยเมื่อยอ่ะปู่โคราชนะคะ ปู่โคราชงวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมหนึ่งเก้าห้า อ่าเพิ่นได้มาเก้าห้าค่ะผลออกหนึ่งห้าเก้าแล้วก็แปดหนึ่งนะคะตัววิ่งตัวรูดเพิ่นบ่เข้าค่ะคุณผู้ชมตัววิ่งตัวรูดไม่เข้าแต่ว่าเข้าตัวจับคู่นะคะจับคู่แต่ว่าเขาตัวกลับค่ะเป็นเก้าห้าเพิ่นให้มาค่ะผลออกหนึ่งห้าเก้าก็ถือว่าเข้าค่ะคุณผู้ชม อ่าห้าเก้าบนนะคะ งวดนี้ค่ะแปดแล้วก็ก็ <laughs> บอกกับว่าถือ แปดแล้วก็เก้านะคะเป็นตัววิ่งค่ะแล้วก็จับคู่สามตัวเอ้ยสองตัวไปกับบนล่าง <laughs> จินตนาเพียนค่ะคุณผู้ชมเปล่าว่ามื้อเช้าติดลูกค้าค่ะแต่งหน้าแต่เช้าพึ่งแล้วค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีลูกค้าต่อนะคะน้ำทะเลอาบอยู่ แปดหนึ่งเก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง แปดสองเก้าสองศูนย์สอง แปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดค่ะคุณผู้ชมระวังแปดเจ็ดมาเด้อค่ะรัฐบาลไทยบ่ทันได้มาเด้อค่ะรัฐบาลไทยแปดเจ็ดยังไม่มานะคะคุณผู้ชมอาจสิมามื้อนี้ก็ได้ค่ะกับปู่โคราชนะคะวันนี้ขอให้หมานขอให้ปังผู้เขามาเบิ่งแนวทางผู้ติดตาม เอ่อของปู่โคราชนะคะเนาะไม่ผิดหวังค่ะคุณผู้ชมสองงวดติดแล้วค่ะงวดนี้ก็เก้าห้าค่ะกะเข้าอีกนะคะเอามาเบิ่งงวดนี้ก็สิเข้าอีกอะค่ะคุณผู้ชมแปดเจ็ดต้องระวังนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ารัฐบาลไทยอาจจะตามมาอยู่ลาววันนี้ก็ได้ค่ะเอาค่ะไปต่อนะคะแคปหน้าจอแล้วไปต่อค่ะ เว้ากับบ่ถือค่ะคุณผู้ชม เมื่อยแห้งข้าวเช้าถ้าได้กินอยู่ค่ะ หาเงินก่อนเนาะค่ะ ช่วงช่วงหากะหา ช่วงใส่ก็ใส่จนหัวปักหัวปั๊ม ค่ะปู่ศูนย์เจ็ดค่ะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาค่ะ วิ่งศูนย์กับหนึ่งค่ะคุณผู้ชมวิ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งผ่านเฉยค่ะหนึ่งแปดนะคะคุณผู้ชมผลออกแปดหนึ่งตัวกลับค่ะ ออกตัวกลับค่ะคุณผู้ชมงวดนี้นะคะสีเข่ากลับหรือสีเข่าตรงกะไปกลับน้ำค่ะคุณผู้ชมมีทั้งหมดเก้าหางด้วยกันค่ะเก้าคู่สองตัวบนล่างไปกลับค่ะ วันที่เจ็ดผ่านมาเนาะค่ะเนาะเจ็ดเมษาเข้าตัววิ่งหนึ่งแล้วก็จับคู่หนึ่งแปดค่ะคุณผู้ชมผลออกแปดหนึ่งอ่ะมาตองวดนี้ค่ะคุณผู้ชมไปย่างฝ่าๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าจินตนากะอ่าถ้าได้อาบน้ำเที่ยงแล้วจะเที่ยงแล้วค่ะคุณผู้ชมแล้วก็วันที่เก้าค่ะคุณผู้ชมลาวพัฒนาวันที่เก้าเมษายนสองห้าหกแปดนะคะ ปู่ศูนย์เจ็ดค่ะคุณผู้ชมวิ่งศูนย์แล้วก็สองค่ะวิ่งศูนย์และสองบนล่างนะคะแล้วก็จับคู่ค่ะเพิ่นเน้นอยู่ศูนย์ด้วยค่ะคุณผู้ชมเพิ่นเน้นศูนย์ค่ะศูนย์เพิ่นเน้นมีสี่ศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ค่ะแล้วก็สองตัวไปกับบนล่างเก้าคู่นี่ค่ะคุณผู้ชมก็มีสี่แปด สองแปด สามแปด อ่า สี่ศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ สี่เก้า สองเก้า สามเก้าเพิ่นเน้นสี่ศูนย์ สองศูนย์แล้วก็สามศูนย์ค่ะเอาย้ำไปย้ำมาอยู่นี่แหละค่ะคุณผู้ชมฝ่าวเรารู้สึกว่าสติบ่ไปกับปากปานใดนะคะเนาะ <laughs> ขออภัยหลายๆเด้อค่ะคุณผู้ชมอย่างมวลเนาะค่ะเนาะคุณฝ่าวเอาล่ออาจารย์เอ่อพอเซียนเพ่งค่ะคุณผู้ชมสาเหตุนะคะสาเหตุก็คือรอตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะรอเพิ่นเนาะค่ะตอนนี้ยังบ่ตอบรับเลยค่ะคุณผู้ชมบ่มีเน็ตหรือว่าจังใดหรือว่าบ่มีกระดาษบ่หรือจังใดค่ะแซวๆค่ะแซวค่ะอ่าพอเซียนเพ่งเบิ่งอยู่กะเป่าส่งด่วนเด้อเวลายังมีอยู่ค่ะค่ะคุณผู้ชมของลุงส่งนะคะลุงส่งลุงส่งงวดนี้อ่างวดงวดที่ผ่านมาก่อนค่ะคุณผู้ชมเนาะวันที่เจ็ดที่ผ่านมาค่ะลุงส่งให้วิ่งสี่แล้วก็หนึ่งค่ะเพิ่นจับคู่บ่เขาค่ะคุณผู้ชมเสียดายเนาะค่ะเพิ่นให้เจ็ดหนึ่งพะนะค่ะเป็นเอาแปดใส่นี่ก็สิเขาพอดีเลยเนาะค่ะเนาะนี่นี่เอาเจ็ดมาใส่เพิ่นให้มาเจ็ดหนึ่งสามตัวสี่ตัวไม่เข้าค่ะคุณผู้ชมผีแปดหนึ่งไม่อยู่เพียผีแปดหนึ่งหนึ่งเพียค่ะคุณผู้ชมเสียดายเนาะค่ะเนาะเฉียดนิดนึงค่ะไม่เป็นไรมีเข้ามีหลุดเป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางก็มีเขามีหลุดแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมผู้ติดตามลุงทรงอยู่กะอ่าหลุดไปงวดเมื่อกี้ขออภัยเด้อค่ะแต่ว่าตัววิ่งเพิ่นแนบเนียนมากค่ะคุณผู้ชมเหนียวแน่นนะคะงวดนี้ค่ะคุณผู้ชมลุงส่งให้วิ่งหนึ่งและแปดบนล่างค่ะเป็นตัววิ่งตัวลูดนะคะ ถามว่าเน้นตัวใดเน้นทั้งสองตัวค่ะคุณผู้ชมทั้งเจ็ดเอ้ยทั้งหนึ่งแล้วก็แปดนะคะแล้วก็จับคู่ค่ะสองตัวคู่สองตัวมีหกคู่ไปกับบนล่างนะคะมีหนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งแปดมาอีกเด้อค่ะคุณผู้ชมนี่อาจจะโตกลับก็ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาออกแปดหนึ่งค่ะแล้วก็แปดสองแปดห้าแปดเก้าค่ะหกคู่เพื่อนเน้นสามคู่ค่ะหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแปดเก้าเป็นตัวเน้นนะคะแล้วก็สามตัวค่ะคุณผู้ชมชุดสามตัวมีสามชุดด้วยกันค่ะมีหกหนึ่งแปดสี่หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งแปดเก้าค่ะเอาแนวทางลาวพัฒนามือนี้ค่ะคุณผู้ชมที่เขามาเบิ่งแนวทางนะคะขอให้แนวทางพาคุณผู้ชมปังๆนะคะมือนี้ปังๆด้วยค่ะคุณผู้ชมเอาแคปที่ละคู่ก็ได้ค่ะคุณผู้ชมเพราะมีหน่อยเซียนนะคะห้าเซียนเอ้ยหนึ่งสองสามสี่สี่เซียนค่ะคุณผู้ชมมีอาจารย์ต้อยนำโชคมีปู่ศูนย์เจ็ดปู่โคราชแล้วก็ลุงส่งนะคะเนาะค่ะคุณผู้ชมนะคะขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะมื้อนี้ค่ะจินตนาขอให้ทุกคนโชคดีทุกคนเด้อค่ะที่เข้ามาเบิ่งแนวทางแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับจินตนานำแน่ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าอยู่ได้เพราะกำลังใจจากคุณผู้ชมนะคะที่เขามาเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะคะจินตนาจอบซุมื้อซุมื้อนะคะคุณผู้ชมจอบเบิ่งว่าคุณผู้ชมสิที่กดติดตามจะออกไหมสินะคะเอาขอให้โชคดีนะคะโชคดีโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ